สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมเนาะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำค่าต่างๆนะครับของอะไหล่ชุดโมของผมนะครับผม ก็ขั้นแรกก็มาเริ่มที่ L นะครับ ว่าเสียงแบบจ๋าๆยังไงเนาะนะครับ L ก็ใครที่สั่งจากผมไปก็คือแบบเสียงต่างชัดเจนเลยนะครับ ก็ตัวนี้ L นะครับผม L ก็จะอยู่ค่าอะไรนะ ค่า 0 จุด อะไรวะ 0.4 นะครับ 0.4 mH นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นค่าเดิมนะครับผม ก็จะอยู่ที่ 0.2 mH นะครับ เพิ่มขึ้นให้มันแข็งขึ้นนะครับ แข็งขึ้นแล้วก็มาปรับพวกอะไหล่ชุดโมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นไอใส่บลูทูธแยกด้วยนะครับผมเนาะ เป็นบลูทูธแยกด้วยนะครับ ก็จะอะไรนะ ก็จะเป็นบลูทูธแยกนะครับ เป็นPT2 นะครับผมเนาะ ก็ผมก็ยังรับประกันในเสียงตัวนี้นะพี่นะ ผมรับประกันเลยว่าเสียงดีมากตัวนี้นะครับ ถึงจะแบบมันไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ไม่สวยเท่าไหร่ ยังไม่อลังการเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ รุ่นนี้นะครับผมเนาะ ก็ผมจะมาอัปเดตนะครับผมเนาะ ก็จะคาปานะครับ แกะเพื่ออะไรดูไหม แกะเพื่อสวยๆเฉยๆนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นค่าปลาลูกเดิมนะครับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าเพิ่มตังค์นะครับ ก็ผมก็จะใส่เป็นลูกใหญ่ให้นะครับ ก็มีหลายไซส์เนาะ แบบนี้ก็มีนะครับ ไซส์นี้นะครับ สีทองนะครับผม แบบนี้ก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ก็เพิ่มไปนะครับผม ก็ 500 เพิ่ม 500 นะครับ ไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับ ก็หนึ่งนะครับ อุ้ย อุ้ย เจ็บ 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 10,000 นะครับผมเนาะ 10,000 UF นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ในส่วนของตัวนี้ผมจะใส่อยู่ที่ค่า 4 นะครับผมเนาะ 4 นาโนนะครับ ก็เดี๋ยวนะผมหาอะไรมาชี้ก่อนนะครับ จุดตรง C92 นะครับผม จุดตรง C92 ก็จะอยู่ที่ 4.7 นะครับผมเนาะ แล้วก็ในส่วนของเสียงแหลมนะครับ ผมก็อยู่ที่ 2.2 เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผม เดี๋ยวอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ เป็นตัวไหนวะ อาจจะเป็นตัวนี้นะผมเพิ่มเข้าไปไม่ต้องเอาตัวเก่าออกก็ได้นะครับ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับเล็บยาวหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ตัด เล็บดาวเสือแถมดำอีกต่างหากนะครับ แล้วครับผมมาต่อเลยนะครับตัวนี้ก็ ค่าอยู่ที่ แต่ก่อนผมจะใส่ไออะไรนะ อันนี้ผมจะใส่อยู่ที่ 2.2 นะครับ 2.2 ไมโครนะครับผมเนาะ แล้วจุดนี้นะครับผมจะใส่อยู่ที่10 ไมโครค่าเดิมนะครับผมค่าเดิมนะครับผม แล้วก็จุดนี้นะครับผมจะใส่อยู่ที่ 4.7 นะครับผมเนาะ 4.7 ประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ อันนี้อะไรไม่รู้นะครับใส่นะครับปกติจะเป็น10นะครับผมอันนี้ อาจจะเป็น10นะครับแต่ผมใส่แบบนี้นะครับ ถามว่ามันสวยไหมมันก็ไม่ได้แย่เนาะเป็นสีทองด้วย นะครับ ประมาณนี้ที่ผมโมเนาะนะครับไม่ได้โมอะไรมากมายแต่ว่า เน้น พวกอะไรนะ C เล็กนะครับแล้วก็ R เล็กนะครับผมเนาะก็อันนี้ก็ต้องส่งมาโมเนาะ ถึงจะได้สูตรแบบสูตรลับผมนะครับอันนี้เป็นสูตร step แรกก็คือตามที่ผมบอกนี่แหละนะครับ ก็ step แรกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ต่อบลูทูธนะผมวิธีต่อบลูทูธก็ไปหาเอาใน YouTube ได้นะครับ ผมต่อบลูทูธก็มันไม่ยากครับแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายเนาะแต่ละบอร์ดบางบอร์ดมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผมนะครับไฟก็อยู่ที่5โวลต์นะครับตัวนี้ก็ต่อจุดล่างๆเลยนะครับ ครับผมจุดนี้นะครับ แล้วก็ อะไรนะ สัญญาณนะครับผมสัญญาณไอ เอานะครับเอาออกจากนี้เข้าไอบอร์ดนะครับก็มาจำลงล่างเลยนะครับผมจำลงล่างเลยขูดเอานะครับจะได้แบบสายไม่ยาวมาถึงนี่นะครับถ้ายาวมาถึงนี้เดี๋ยวอาจมันเสียงจีนะครับ แต่ว่าอันนี้เงียบกริบนะครับไม่มีเสียงจีใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นะครับเสียงดีมากครับผมก็คือรายละเอียดเสียงแบบ ยิบเลยนะผมเนาะแต่ตัวนี้ก็ยัง ตัวนี้ลูกค้าบอกว่า ต่อสายปีใหม่ให้ด้วยนะครับแต่ว่า ผมไม่ได้ต่อผมก็เลยว่าจะเก็บไว้ ให้คนอื่นนะครับ ตัวนี้ไม่เสียหายอะไรนะก็คือ ต้องไม่ได้ต่อนะครับไม่ได้ต่อไอ้ปีใหม่นะครับผม สายปีใหม่นะครับอันนี้ก็ให้ลูกค้าคนที่ไม่ ได้ใช้ปีใหม่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมี อะไรนะ คาปาจุดนี้นะครับก็จะเป็น82 NF นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับก็จะเป็น สัญลักษณ์นะครับผมสัญลักษณ์ของ อะไรนะเป็นสัญลักษณ์ของร้านผมนะครับ Jaenphob นั่นแหละนะครับ ก็ใครที่ต่อพวกนี้แล้วนะครับ ก็ ไม่สามารถที่จะใช้ไอUSB ได้นะครับ นอกจากเดินสายจุดนี้มานะครับ แล้วก็มาเข้าจุดนี้ได้อยู่นะครับ ตัดลายวงจรออกก่อนนะครับ แล้วก็เดินสายมานะครับ แต่ว่ามันละเกะละกะลูกค้าผมต้องถามลูกค้าว่าลูกค้าไม่ใช้ก็โอเคนะครับ happy ก็คือไม่ใช้ก็ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็น TB นี่ลูกค้าสามารถใช้เป็นไออันนี้ได้เลยนะครับ ก็ เป็นตัวแยกออกมาต่างหากนะครับ USB นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเกณฑ์การขยายนะครับ ผมก็ ไม่ได้แกะนะ อยู่ใต้ซิงค์ นี่ก็จะเสียงกลางนะครับ เสียงกลางแล้วก็แต่งปรับปรุงแต่งเสียงนะครับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมมาอธิบายแบบละเอียดละเอียดยังไม่ลงกาวเดี๋ยวผมอธิบายแต่ละจุดว่าผมเปลี่ยนจุดไหนบ้างนะครับ ก็คือจุด จะมีจุด อะไรนะจุด R ด้วยนะครับผมเปลี่ยน R นะครับ แล้วก็ลด R แล้วก็เพิ่ม R นะครับ มันมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่แค่จุดนี้นะครับ ไม่ใช่แค่จุดที่ C ตั้งนะครับ C ตั้งมันเป็นพวก เขาเรียกว่ามาเติมเต็มนะครับ นะผม มาเติมเต็มให้มันนะครับ ส่วนที่ผมหยอดกาวไว้เยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ สวยเฉยๆนะครับผมเนาะ นะครับ ผมจะให้แบบว่าให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลย คือหยอดทุกบอร์ดนะครับ จะได้แบบเหมือนกันทุกบอร์ดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเนาะก็แข็งแล้วแหละนะครับ ก็แข็งนะครับ ก็ป้องกันตรงนี้ได้นะครับผมป้องกันไอ ซีล้มได้นะครับ ถ้ามันล้มแล้วมันปิ้นขาดเลยนะครับ ถ้าไม่หยอดนะครับ คือจบเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ สั่งจองเข้ามาทางเพจได้นะครับ โอเคนะพี่นะ โอเคครับ ส่วนเรื่องเสียงก็ไป กลับไปย้อนดูนะครับ เดี๋ยว ตัวบลูทูธตัวนี้ยังไม่เคยทำเลยนะครับ คลิปเนาะเดี๋ยวมาทำให้ทุกคน ฟังดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเนาะโอเคครับ สวัสดีนะครับผม